สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูตัวท็อปของสกูตเตอร์กันเลยนะ เจ้า YAMAHA T-max560 นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2023 เลยนะครับ เลขไมล์น้อยๆนะฮะ สภาพสวยมากเลยนะ คันนี้นะ นี่นะครับ ยางใหม่ๆกันเลยนะฮะ เลขไมล์เพียงหลักพันกิโลเท่านั้นนะครับ นี่ที่จับโทรศัพท์มือถือมีมาให้นะครับ ปุ่ม control สวยๆนะครับ ไม่มีลอกกันเลยนะฮะ นี่ดูสภาพรถกันได้เลยนะฮะ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะคันนี้นะครับ เบาะใหม่นะครับ นี่นะฮะ รอบคันสวยๆนะครับ ไม่มีล้ม ไม่มีชน ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะสนใจติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ ผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ